สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ นำความสดใสของฟ้า แจ่มจรัสรัศมีมาฝากค่ะ <laughs> เบิ่งติละค่ะยอดบักขามอ่อนกำลังงามคักค่ะ เบิ่งแหน่ เป็นตาเก็บมาใส่ต้มไก่ต้มกบเนาะค่ะเนาะ มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลอยากได้ หาบักขามยอดบักขามยากๆมาเอาทั้งพีเด้อค่ะ มีให้เสมอขอแค่แวะมาเด้อ ธรรมชาติรอบข้างรอบแอวครูทิพย์ก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ สิพามาเบิ่งอันนี้พี่น้อง ครอบครัวหนึ่งผ่านไปครอบครัวสองก็มาอีกละค่ะ รังนกนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุญตา บุญใจนะคะ เฮ็ดให้เขามีหม่องเพิงพาอาศัย ครอบครัวหนึ่งเป็นลูกบินไปได้แล้วค่ะ อันนี้กำลังเพาะไข่อีกกำลังกกไข่เนาะค่ะ ใกล้จะเป็นโตแล้วมั้งผ่านมาสองอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ ทักทายยามเช้านะคะ กับต้นไม้นานา เบิ่งติล่ะ กินผักบุ้งแล้วเอามาเสียบลงน้ำก็ยังเกิดยอด พอได้เก็บใส่มาม่าอยู่เด้ <laughs> โอ้ย เอาบรรยากาศรอบบ้านมาฝากคือเก่านั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวสิพาเข้าไปในสวนน้อยร้อยพันไม้นะคะ หลังจากที่ยกกาแฟแก้วนี่เบิดเนาะค่ะ พามาชมนะคะ เบิ่งติล่ะค่ะ แห้งเพิ่นบ่มีห่มติล่ะ ครูทิพย์ก็เอาใบไม้แห้งมาโปะข้างบนเฮ็ดเป็นห่มให้ก็พอได้อยู่ค่ะ กำลังแตกใบอ่อนขึ้นมาใหม่ แดดแจ๊แดดแจ่มเนาะค่ะเนาะ โดนๆจังมีฝนมาจักหน่อย แต่ครูทิพย์ก็รดน้ำทุกมื้ออยู่ค่ะ เบิ่งติล่ะ ก็สิแต่งกิ่งอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าถ้าปล่อยเพิ่นเฟื่อยเต็มนี่ก็สิรกอีก เป็นกิ่งใหญ่กลางใหญ่ขึ้นมาก็สิยากอีกเนาะค่ะ มะขามยักษ์ เบี้ยเพิ่นก็หลายหลายเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีที่มาเอามาจิ้มเอาเบี้ยบักขามยักษ์ไปปลูก อันนี้ครูทิพย์ปลูกผักกาดดอกค่ะ อันเสียบลงหม่องละเม็ดสองเม็ดนะคะ ยามรดน้ำรดแห้งเกินไปก็กระชอกกระเด็นออกก็มีนะคะ เกิดอยู่บ่กี่ต้น เดี๋ยวจั่งปลูกเสริม เดี๋ยวสิพาไปนี่ค่ะพี่น้อง พาไปดูแต่เบิ่งทีละค่ะ ถูกฝนแค่ ปะปายนะคะบ่บ่แม่นฝนต่อเนื่องสองสามมื้อเรียงกันนานๆที่โจกเจกมาเทื่อหนึ่งนะคะแต่ต้นไม้เขาก็สดชื่นนะคะและที่สำคัญสิ่งหนึ่งก็เกิดขึ้นให้ครูทิพย์ไปเยี่ยมไปชมไปค่ะไปชมกันนี่นี่นี่ตามมาตามมาค่ะบักเอิกเด้อค่ะนี่อยู่กระถางเป็นหน่วยแล้วได้เป็นดอกแล้วค่ะมาเบิงมาเบิงอีหยังเอ่ยเบิงติล่ะกอไผ่นี่ค่ะอันว่าสิเสาร์อาทิตย์สิได้แกงยาวขึ้นมาแล้วค่ะสองลำนี่กินบ่ได้แล้วหน่อกับแหนงนี่เนาะค่ะสิว่าหน่อสองหน่อแต่ว่าอันนึงเพิ่นคล้ายๆแหนงเพิ่นน้อยเนาะค่ะแต่ว่านี่สิคะเบิ่มเบิ่มเลยเมื่อวานก็พอดีแกงนะคะแต่พอมาวันนี้ก็สูงหน่อยนี่หน่ออื่นมันกำลังขึ้นค่ะนี่กำลังขึ้นนี่ตุ๊ปุอยู่นี่ข้างในข้างนอกอยู่นี่มีสองค่ะมามาหักเอาซะเลยนี่ล่ะเดี๋ยวหักเอาก่อนค่ะฟังเสียงหักนำกันเด้อพี่น้องตัวนี้บ่เอาดอกค่ะเพิ่นเป็นลำเป็นแหนงขึ้นไปแล้วจะมาเอาหน่อนี้หน่อใหญ่ๆนี่หน่อใหญ่ๆนี่ค่ะเต็มมือเต็มกำพอดีหักโป๊ะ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 เดี๋ยวหักไหมปุ๊นี่ <laughs> ได้แล้วได้แล้วแก่อยู่ค่ะก็จะมีหมองอ่อนอยู่เนาะไปหาหมูมาตืมค่ะเอาไปต้มต้มไว้ค่ะถ้าได้แกงก็คือแกงเนาะถ้าบ่ได้แกงก็ต้มไว้กินกับแจ่วกับป่นไปแต่ว่าอีกสองสามมื้อก่อนที่ครูทิพย์จะพาไปเอานี่ล่ะค่ะยังมีหน่อสลอนขึ้นมาอีกหกเจ็ดหน่อพุ่นเด้ค่ะแต่ว่ามีหน่อใหญ่พอเอาอยู่สามเนาะค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะเดี๋ยวนะคะอะไรเหมียวร้องทำไมไปไปไปแมวตัวผู้เพิ่นก็มาอยู่นี่แต่เพิ่นเพิ่นเป็นแมวเฒ่าละคือค่ะ นี่ หักเลย ปั๊ว ปั๊ว นี่ <laughs> ได้แล้ว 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 อีกค่ะ อีก นี่ อืม ได้อีกแล้ว สี่หน่อ พอดีแกงเลยค่ะนี่ แนมบ่เห็นนะ กล่องส่องบ่เห็นก็มีค่ะ ที่เห็นก็เพราะนี่เห็นบ่ พอจิมจิโผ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  มื้ออื่นก็ยาวเด้นี่ค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งมื้ออื่นอีกเทื่อหนึ่งเด้อ เดี๋ยวเอาไปก่อน อุ๊ย นี่นี่นี่ นี่หนึ่งนี่นี่ <laughs> พรางตาครูทิพย์อยู่นี่ล่ะค่ะ ส่วนมากเพิ่นก็พรางตานั่นล่ะ เฮ็ดให้ครูทิพย์แนมบ่เห็น เพิ่นก็เลยได้เป็นลำนะคะ จะตัดลำออกทั้งหมดเลยเด้อค่ะนี่ จะให้เหลือแต่หน่อ ไปกันค่ะ ถ้าส่องเบิ่งอีกเนาะ ส่องเข้าไปก็น่าบัดหาเผื่อได้จักหน่อ คือสิมีส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวไว้มื้อใหม่จั่งเบิ่งอีกคักๆ อันนี้ต้นมะขามหวานเด้ค่ะ แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาเพิ่นสิหวานบ่เด้อ เอามาปลูกไว้นี่ เอาเม็ดมากิน เออ เอา เอาหน่วยมากินนะคะ แล้วก็จิ้มมาซ้ำไว้นี่นะ หลายปีแล้วค่ะ เพิ่นเฮาก็แตกขึ้น ตำลึงก็กำลังสวย ไปค่ะ ได้หน่อไม้แล้วไปดูย่านางนะคะ อยู่ในช่วงนี้ที่มันเกิดหน่อก็เพราะว่าครูทิพย์รดน้ำทุกมื้อน้ำละอบเอาเนาะค่ะ แล้วก็ครูทิพย์ก็กวาดใบไม้ใบไหลไปทับถมไว้ หน่อเขาก็เกิดดี แล้วพอมาถึกน้ำฝนเติมอีกก็แห้งคักค่ะ ย่านางก็พอเก็บได้อยู่นะคะ สูงแน่แต่ต่ำก็พอมีอยู่ค่ะ นี่ดู เบิ่งตาบ่ดีก็มีผักตำหลอกตำลึงกะลกถอกกะลกทกนำล่ะค่ะ นี่ พอมีอยู่นะคะ พอได้แกงอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปตลาดไปซื้อเห็ดมาแกงใส่จั่งซี้เนาะ นี่ เดี๋ยวไปต้มไว้ก่อน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเยี่ยมมาชมมาทักทายกัน ก็ไม่มีอะไรนอกจากสวนน้อยร้อยพันไม้วันนี้พามาเก็บหน่อไม้ค่ะ หักหน่อไม้ค่ะ เอามาไว้ถ้าแกงเนาะ อีกอย่างหนึ่งกับเผาไว้ถ้าซุปถ้าหมกก็ได้เนาะค่ะนี่ ก็จะได้หลายกว่า แต่ว่าถ้าแกงก็ต้องหัก หักเอา ค่อนเอาเฉพาะตรงที่อ่อนๆนะคะ ไปค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ อยู่ไสมาไสก็ให้ดูแลเจ้าของสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเด้อค่ะ ต่อสู้อุปสรรคนานาให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง โรคภัยไข้เจ็บก็ยังไม่จางหายไปจากพื้นแผ่นดินไทยก็ช่วยกันดูแลสุขภาพก็แล้วกันนะคะ มีความสุขทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ